สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาดูเหรียญแรกนาขวัญที่มีความแปลกๆนะครับ ปกติเหรียญแรกนาขวัญที่ผมเก็บเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเก็บเป็นแบบสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับเพื่อนเพราะเป็นเหรียญที่ผมชื่นชอบมาเป็นพิเศษนะครับ ปกติด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ในหลายหลายเหรียญ10 เหรียญที่ผมเก็บเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนะครับผมมาส่องดูเนี่ย ผมก็พบว่ามีอยู่3เหรียญนะครับที่แปลกดีนะครับผมก็เลย อยากจะเอามาถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆชมไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ UNC เหมือนกันนะครับเพิ่งแกะออกจากซีล นะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะมีความแปลกเป็นเหมือน error นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสักนิดนะครับต้องขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเกษตรเมืองสยามเหมือนเดิมนะครับหน้า161นะครับ เป็นคิวโปนิกเกิล27มิลลิเมตรนะครับผลิตทั้งหมด9ล้านเหรียญนะครับเพื่อนๆราคาประเมิน UNC ก็อยู่ที่ 50-70 นะครับแต่จริงๆอ่ะเคยขึ้นไปหลายร้อยเลยนะ ตอนที่ผม หาเก็บเนี่ยรู้สึกจะหลักร้อยหลายร้อยอ่ะนะครับตอนนั้นนะ ทีนี้เรามาดู2เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆทั้งหมด3เหรียญนะแต่ผมจะแกะมาแค่2เหรียญพอนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าจะโดนมือเยอะนะ ผมไม่อยากให้โดนมือเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้านะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ปกตินะครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ที่พิเศษของ2เหรียญเนี้ยนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่า เขา มีสภาพเป็นแบบรอยวงเดือนนะครับอยู่ด้านหลังทั้ง2เหรียญเลยนะครับ เหรียญนี้ที่ผมซีลไว้ก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้แกะออกมานะครับเนี่ยนะฮะ ไม่อยากจะจับเยอะจับแค่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจออีกไหมครับสวยๆแล้วก็มีวงเดือนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆด้านหน้าปกติดีนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมลองส่องดูแล้วเห็นไหมยังมี ความเป็นน้ำทองวิงวิงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ เนี่ยนะฮะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะฮะรัชกาลที่9นะครับ แบบนี้นะแต่พิเศษก็คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองพลิกไปดูพร้อมกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่าบำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรืองนะครับเหรียญนี้ก็เลยบางทีเรียกว่าเหรียญบำรุงเกษตรนะครับ F.A.O Thailand นะ1 บาทนะครับรัฐบาลไทยพ.ศ. 2515นะครับที่เพื่อนๆเริ่มเห็นความแปลกแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราซูมดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะพลิกไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นเส้นบางๆที่แบบ ลงกล้องแล้วจะเห็นชัดนะครับ นะแป๊บหนึ่งนะครับต้องเอียงดูนะ คือเขามีลักษณะเป็นวงเดือนนะครับเพื่อนๆเป็นวงกลมเป็นรัศมีวงกลมเลยนะ เนี่ย เพื่อนเห็นไหมเนี่ยนะครับเห็นไหม นั่นนะฮะ เนี่ยนะครับ ความเป็นวงเดือนไหมเพื่อนๆ ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นเส้นวงเดือนเลยนะ คือมีทั้งเหรียญเลยนะกลมแบบรอบเหรียญเลยนะ ผมจะค่อยเอียงไปทีละนิดนะครับ เพื่อนๆมีกันอยู่บ้างไหมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าแปลกและสวยดีนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อจะได้มีเหมือนกันเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ มีความเป็นวงเดือนเยอะเลยเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยก็คือเป็นทั้งเหรียญเลยนะครับ แปลกมากๆเลยนะผมเห็นแล้วแบบว้าวนะเมื่อกี้ก็เลยเอามาถ่ายเลยนะครับเนี่ยนะเห็นไหมฮะ มีเส้นวงเดือน ทั้งหมดเลยนะ น่าจะเป็นบล็อกวงเดือนเลยนะถ้าจะเรียกนะ เนี่ยนะฮะตรงขอบนี้ชัดเลย เนี่ยเนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ความเป็นวงเดือนตรงนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวจะลองซูมดูที เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นชัดเลยตรงนี้เห็นชัดแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมเป็นวงเดือนแบบวงละเอียดละเอียดเลยนะวงกลม น่าจะเกิดขึ้นจากการกลึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่ออกแบบแม่พิมพ์นะครับทำให้เหลือร่องรอย วงกลมที่วนๆเนี่ยเป็นก้นหอยเนี่ยนะฮะอยู่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยนะครับ สวยแปลกตามากๆเหรียญนี้ก็ไม่ผ่านการใช้นะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะซีลเก็บยาวไปเลยนะไม่อยากจะจับเยอะละ นะแต่วันนี้อยากจะแกะมาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ นี่นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยวงเดือนละเอียดละเอียดเลยนะ เป็นเส้นแบบเยอะมากนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับเนี่ยนะตรงนี้ก็มีนะคือเขาจะลักษณะเป็นวงกลมนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อน อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นนะครับ แสดงว่ามีหลายเหรียญนะไม่ใช่เป็นแค่เหรียญเดียวนะ ที่ผมมีอยู่ทั้งหมดก็3เหรียญก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับ แบบนี้อาจจะเห็นไหม เนี่ยนะฮะเนี่ยนะเพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นนะ เนี่ยวงกลมนะ นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ ชัดเลยนะตรงนี้นะ เห็นไหมฮะความเป็นน้ำทองวิ้งวิ้งของเหรียญก็ยังอยู่นะครับคือเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้กันเพื่อน รายละเอียดวงเดือนนี้ก็เลยยิ่งชัดนะครับเพราะไม่เคยโดนขูดขีดออกไปเลยนะ เนี่ยนะฮะ ชัดมากนี่นะเห็นไหม นะครับ ชัดมากนะอันนี้เนี่ยชัดเลยนะครับ สวยนี่นะครับ ลองหาดูนะเพื่อนเผื่อมีเหมือนกันนะ โอเคนะครับ คือถ้าเหรียญธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่เหรียญแบบที่เป็นปกติ UNC เหมือนกันเห็นไหมฮะ เขาจะไม่มีเนาะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นพื้นเรียบๆนะเห็นไหมฮะ ไม่มีลักษณะเป็นวงเดือนเลย นะแต่พอเป็นเหรียญที่ มีวงเดือนเนี่ยว้าวจริงครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยวงเดือนขึ้นมาเลยเนี่ย ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับบล็อกวงเดือนเหรียญ แรกนาขวัญนะครับปี 2515 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ